Brianna's Secret Club.
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง Brianna Secret Club อย่าลืมกดตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่ science สาขาไอคอนสยามนะคะ และหนูนะคะก็อยู่กับครูเจนนะคะ
แล้ว
ใช่ค่ะ พี่เจนคะวันนี้เราจะทำอะไรเหรอคะ
เดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูจะพา Brianna นะคะมาจัดสวนเป็นของตัวเองโดยเราจะมาจัดเป็นสวนขวดแบบนี้นะคะ ก็คือเราจะยกต้นไม้ดินหินต่างๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในขวดแก้ว นะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปลองทำด้วยกันเลยดีกว่าเนาะไปกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับอุปกรณ์นะคะในการจัดสวนขวดของเรานะคะ คุณครูก็เตรียมมาให้แล้วจะมีอันนี้ค่ะเป็นหินขนาดต่างๆ คุณครูก็จะไล่มาให้บรีแล้วนะคะ มีหินขนาดเล็กนะคะ หินขนาดกลางขึ้นมาหน่อยก็เป็นหินกลมๆแล้วก็อันนี้เป็นหินสีอ่อนนะคะ อันนี้เป็นหินสีเข้มเป็นแบบกลมๆเหมือนกัน อันนี้จะเป็นหินที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ ถ้าเกิดเด็กๆสังเกตใกล้ๆนะคะ มันจะเป็นหินที่มีรูพุนนะคะ อาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ อันนี้เราเรียกว่าเป็นหินพัมมิชค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะมาบอกว่าความคุณสมบัติที่เขามีรูพุนเนี่ยนะคะ ไว้ทำอะไรได้เนาะ อันนี้เป็นหินขนาดเล็กมากๆนะคะ แล้วก็ด้านนี้ค่ะจะเป็นดินนะคะ ที่เราไว้จัดสวนก็จะมีทั้งดินที่เป็นดินร่วนกับดินปั้นแบบนี้นะคะ ที่สำคัญเลยก็จะมีตัวนี้นะคะ เราเรียกว่าเป็นสแฟกนัมมอสนะคะ ก็คือเป็นเหมือนซากมอสที่ตายแล้วนั่นเองนะคะ เวลาซื้อมันก็จะมาเป็นแบบแห้งๆ แล้วก็ต้องมาแช่น้ำก่อนจะเอามาจัดสวนนะคะ พอมีมอสที่ตายแล้วก็ต้องมีมอสแบบเป็นๆ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นมอสนะคะ มอสที่เป็นต้นมอสจริง ๆ เลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันก็คือเป็นมอสที่มีรูปร่างแตกต่างกันนั่นเองนะคะ แล้วก็จะเอาไว้ใช้จัดสวนขวดนะคะ รูปร่างมันก็จะแตกต่างกันเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็อุปกรณ์สุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นโหลแก้วสำหรับจัดสวนแล้วก็อันนี้นะคะ เป็นอุปกรณ์คีบนะคะ เวลาเราจัดสวนเนี่ยจะได้เอาไว้คีบพวกหินนะคะ หรือว่ามอสเนี่ยลงไปในโหลแก้ว มันก็อำนวยความสะดวกให้กับเราอย่างหนึ่งได้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวคุณครูพาบีไปจัดสวนขวดกันเลยดีกว่าเนาะโอเคไปกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะพาน้องบรีไปเริ่มจัดสวนขวดกันเลยเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นคุณครูขอแนะนำก่อนนะคะว่าการจัดสวนขวดนะคะที่ดีนะคะ ก็คือเราจะจัดสวนเนี่ยทั้งหมดนะคะ ก็คือทั้งหินและดินเนี่ยแล้วก็ตัวมอสที่ลงนะคะ เราจะไม่ให้ความสูงของเขาเนี่ยเกิน 30% ของขวดก็คือประมาณนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นปริมาณที่มันสวยงามแล้วแรกที่เราจะลงเนี่ยนะคะ จะเป็นพวกหินพัมมิดก็คือเป็นหินที่มีรูพุน เนื่องจากว่าเวลาเราจัดสวนขวดเนี่ยอาจจะต้องมีการฉีดน้ำก่อนใช่ไหมคะ เพื่อให้น้ำเนี่ยไหลลงไปแล้วมันจะไปขังอยู่ที่ใต้ก้นขวด ทีนี้พวกหินพัมมิดมันมีรูพุนค่ะ มันจะเอาไว้เก็บน้ำซับน้ำการที่มีน้ำขังแบบนี้บางทีแบคทีเรีย ที่มีประโยชน์อะค่ะ มันก็จะช่วยให้ต้นไม้เนี่ยเจริญเติบโตได้ดีด้วย แล้วก็กะแล้วหนูเอานี้ปาดเลยค่ะปาดให้หินมันเรียบ ประมาณนี้เลยแล้วก็ตักโรยเนาะก็เป็น layer ที่2นะคะ สองค่ะ เพราะเวลาหนูตักหนูอาจจะใช้ที่ปาดช่วยปาดไปด้วยได้นะคะ ถัดมาอยากจะใส่หินชนิดไหนเพิ่มอีกไหมเอ่ยเป็นหินเม็ดเล็กดีไหมเม็ดเล็กแบบจิ๋วๆโอเคเม็ดเล็กๆอันนี้นะคะก็ตักเป็น
โอเคไม่
layer ถัดไป เดี๋ยวบรีใส่แล้วคุณครูช่วยตักนะคะ เป็นชั้นสุดท้ายเนาะเป็นหินชั้นสุดท้าย ฟรึบ ค่ะตอนนี้นะคะน้องบรีก็ได้ทำการใส่หินนะคะลงไปเป็น layer แล้วนะคะในสวนขวดยักษ์ใบนี้นะคะตอนนี้ชั้นหินของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวถัดมานะคะคุณครูจะให้บรีค่ะใส่ sphagnum moss อันนี้นะคะเป็นมอสที่ตายแล้วเป็นซากมอสที่ตายแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะปูเขานะคะลงไปบนชั้นหินที่บรีใส่เมื่อกี้นี้เนาะ ถัดมาชั้นถัดไปค่ะเดี๋ยวเราจะมาปลูกมอสของจริงฉะนั้นการที่จะปลูกมอสเนี่ยเราก็ต้องลงดินก่อนนะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้บรีเนี่ยนะคะตักดินร่วนค่ะแล้วก็โรยเป็น layer นะคะทับบน sphagnum moss ค่ะอันนี้ก็คือลงดินร่วนนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวชั้นถัดมาเห็นบรีบอกว่าอยากลงเป็นดินปั้นใช่ไหมคะเดี๋ยวให้บรีตักดินปั้นโรยทับลงไป
ใช่
โอเคค่ะตอนนี้บรีก็ได้เตรียมสวนขวดเรียบร้อยแล้วนะคะลงหินแล้วก็ลงดินเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวคุณครูให้บรีฉีดน้ำให้ดินมันชุ่มนิดนึงก่อนเนาะ
พอค่ะ
ได้แล้วทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะให้บรีนะคะออกแบบลงมอสนะคะลงไปในสวนขวดของบรี โอเคไหมก็คือเราจะใช้ปากคีบเนี่ยนะคะคีบมอสเนาะลงไปทีละอันก็คือแล้วแต่บรีออกแบบเลยว่าบรีอยากจะให้ต้นไม้ของบรีเนี่ยอยู่ในท่าทาง <laughs> รูปร่างแบบไหนนะคะลองดูนะคะบรีเห็นที่มันยื่นๆขึ้นมานี้ไหมคะ
เห็นค่ะ
อันนี้เนี่ยนะคะเป็นเซลล์สืบพันธุ์ของมอสนะคะ นะคะตัวนี้ที่มันเอาไว้ขยายพันธุ์ เก๋ไหม
เก๋มากๆเลย
เก๋มากๆเลยค่ะ ใส่ลงไปชิ้นใหญ่ไปไหมคะถ้าชิ้นใหญ่หนูฉีกออกได้อยู่นะ โอเคค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะบรีจัดสวนขวดของตัวเองเสร็จแล้วเป็นสวนขวดยักษ์แบบนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้บรีเนี่ยฉีดน้ำนะคะ ลงไปในขวดจนน้ำเนี่ยมันขังอยู่ที่หินข้างล่างเลยนะคะ ฉีดไปเรื่อยๆเลย แล้วเดี๋ยวฉีดเสร็จเดี๋ยวคุณครูจะปิดพลาสติกแรปไว้ให้นะคะ บรีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคลุมพลาสติกนะปิดไว้ที่ปากขวดของเรากันเนาะอ่ะ
โอเคค่ะ แต่ว่าคุณครูคะ
ค่ะ
ต้นไม้จะไม่ตายเหรอคะ
มันไม่ตายค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะมาอธิบายให้ฟังว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ คือถ้าสมมติว่าบรีเนี่ยนะคะ เอาสวนขวดกลับไปปลูกที่บ้านใช่ไหมคะ บรีก็จะไม่ต้องรดน้ำเขา
ใช่
แต่ว่าต้องวางเขาที่มีแสงนิดนึง เป็นแสงหลอดไฟก็ได้นะคะ ต้นไม้เนี่ยมันก็จะมีการสังเคราะห์แสงซึ่งปฏิกิริยาสังเคราะห์แสงของเขาเนี่ยนะคะ เขาก็จะใช้แสงใช่ไหมคะ แล้วก็ใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหมคะ แล้วเขาก็จะคายแก๊สออกซิเจนออกมาทีนี้แก๊สออกซิเจนที่คายออกมาเราปิดแลบไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมมันก็จะไม่ออกจากขวดค่ะ มันก็จะอยู่ภายในขวด ต้นไม้ก็สามารถใช้แก๊สออกซิเจนตัวนี้เอาไว้ใช้ในการหายใจได้ ทีนี้เวลาเขาหายใจเขาใช้แก๊สออกซิเจนใช่ไหมคะ ปฏิกิริยาการหายใจเขาก็จะได้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา แล้วเขาก็จะเอาแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ตรงนี้ไปสังเคราะห์แสง เขาเรียกว่าเป็นระบบหมุนเวียนอยู่ในขวดอะค่ะ เป็นระบบแบบปิดฉะนั้นเรา ลดน้ำเขาให้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมแล้วก็ให้แสงเขาใช่ไหมคะ แล้วเราปิดไว้แบบนี้น้ำมันไม่ระเหย ฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะสามารถโตได้ด้วยปฏิกิริยาของตัวเขาเองนะคะ ทั้งการสังเคราะห์แสงแล้วก็การหายใจ แต่ว่าถ้าหนูเปิดแล็บเนี่ยนะคะ มันจะทำให้น้ำเนี่ยระเหย ใช่ไหมหนูก็จะต้องคอยมาลดน้ำอยู่บ่อยๆเท่านั้นเองค่ะ นี่คุณครูก็ปิดให้บรีเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถเอาแบบนี้กลับบ้านได้เลย เย้
เย้ โอ้โหครูเจนค่ะเมื่อกี้เนี่ยสนุกมากๆเลยค่ะ
ชอบใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ
เมื่อกี้ก็คือบรีได้ทำสวน เห็นไหมจัดสวนเป็นของตัวเอง เอากลับบ้านไปด้วยตื่นเต้นไหมคะ
ใช่ ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะหนูต้องลาไปก่อนก่อนเลือกลาไปนะคะครูเจนค่ะเพื่อน
และสำหรับคำถามในวันนี้นะคะ ไม่ยากเลยคุณครูแค่อยากจะทดสอบความจำของเด็ก เพราะว่าบรีเนี่ยพูดไปตอนต้นคลิปแล้วนะคะคุณครูอยากจะถามเด็กๆว่า วันนี้เนี่ยครูเจนกับบรีแอนน่าเนี่ยนะคะ อยู่ที่ science สาขาอะไรค่ะ
เอ็นเทีย science สวรรค์ของเด็กขยันอย่างพวกเรา
ข้อ 1 สาขาพญาไทข้อ 2 สาขาไอคอนสยาม ยังไงก็ อย่าลืมคอมเมนต์ลงมาข้างล่างกันเยอะๆนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดแชร์นะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เพื่อนๆ สามารถติดตามข่าวสารและกิจกรรมดีๆ ของช่อง Brianna เพิ่มเติมได้ที่ Facebook และ IG ตามลิงก์ข้างล่างวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเรากันเยอะๆนะคะ
ขอบคุณมากนะคะที่ดูวิดีโอของหนู ถ้าชอบกดไลค์ และก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะ บ๊ายบาย